สวัสดีครับ นิว yellowhead นะครับ และตอนนี้ฮะเราอยู่กับงาน Solo Exhibition ของตาดอสครับผมคลิปนี้นะฮะก็จะพามาดูงาน Solo Exhibition ของ ดอส นะครับผม ซึ่งงานของ ดอส เนี่ยจะชื่อว่า The Modular Essence ครับผม จริงๆกว่าคลิปนี้จะออนเนี่ยงานของ ดอส ก็จบไปแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าถ่ายบรรยากาศเก็บมาให้ดูแล้วกันนะฮะว่างานของ ดอส ที่โชว์เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะฮะ คือเราไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนจัดงานสไตล์นี้ไหม แต่ว่าเอาเท่าที่เรารู้แล้วกันนะ
อือฮึ
ดอส อาจจะเป็นคนแรกๆ ใช้คำนี้นะคนแรกๆที่มี Lego Exhibition
อือฮึอือฮึ
และเป็นโซโล่ด้วยเป็นของตัวเอง
อ่า
อ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นถ้าที่ดูในช่องเราเนี่ยก็คือผมจะพาไปดูของ Brickman อ่าทั้งที่สิงคโปร์ทั้งที่ออสเตรเลีย
อ๋ออ่าใช่ใช่
แล้วก็ของคุณนาธานสวยาที่สิงคโปร์เหมือนกันที่เขาได้จัด
ครับ
exhibition ขนาดใหญ่แบบนั้น อันเนี้ยผมรู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นคนไทยมี
อืม
exhibition ที่ทำด้วย lego
ดีใจ
อ่าเฮ้ยมันมันมันน่าสนใจมาก
อืมอืมอืม
เออเออเผื่อเผื่อคนมาดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานดูจะไม่ได้ใหญ่คือจะบอกงี้มันเป็นครั้งแรก นี่คือสิ่งที่ดีแล้วฮะมันต้องมีครั้งแรกเออเออเราอย่าไปซีเรียสมันต้องใหญ่อะไรขนาดนั้นไม่ไม่งานเล็กๆก็สามารถโชว์ได้อย่างนี้เออ
ใช่ใช่ใช่ อืมเราคิดว่าการที่ได้ express ตัวต่อ lego ให้มันเป็นมากกว่าแค่ของเล่นอ่ะ
อืม อือฮึ
แค่นั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อืม
เออเออก็เนี่ยแหละก็เลยแบบเฮ้ยอยากพามาดูหน่อยนะฮะว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างกับกับงานแรกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเราก็จะเห็นแต่
อืม
artist ที่เป็นของต่างประเทศเขามีงานโชว์เนาะ
ใช่ใช่
เออก็โอเคเดี๋ยวให้ดอฟพาเดินเดินดูแล้วกันนะว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ
ได้ครับ
เอออันแรกยังไงเอ่ย
ถ้าอันแรกขอเริ่มจากตัวที่เราเริ่มสร้างขึ้นมาก่อน
ครับ
อ่ะเราจะเริ่มคิดจากอันนี้ ตัวนี้ตั้งชื่อว่า Timeless Gaze ต้องเล่าก่อนว่างาน Modular Essence เนี่ย สิ่งที่มันมาประกอบรวมกันอ่ะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ส่วน part แรกก็คือเรามักจะมีวิธีคิดจากโดยการที่ทำให้ตัวต่อ lego มันเป็นมากกว่าแค่ของเล่นอยู่แล้ว
อืมโอเค
อ่า คราวนี้ก็เลยเป็นการเอาตัวต่อเนี่ยมาจับกับความเป็นพุทธศิลป์
อืม อ่า
อ่า ลองเอามาทำอะไรที่มันดูเป็นงาน modern art ดู ส่วนที่สองก็คือเราศึกษางานพุทธแบบเซน ความหมายก็คือ object object หนึ่งที่เราเห็นเนี่ย
อือหือ
อ่า ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจดูตั้งใจพิจารณาดีๆอ่ะ
อืมอืม
มันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นที่โดดโดด
อืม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 
นึกออกไหม มันเกิดจากการประกอบกันของอะไรบางอย่าง
โอเค
อย่างเช่นแม่น้ำมันก็ไม่ได้เป็นแม่น้ำมาตั้งแต่แรก มันเป็นหยดน้ำหลายๆหยดมาประกอบรวมกันอะไรอย่างนี้
อือหือ อ่าโอเคเป็นแนวคิดนี้
อ่า พอมันกลับมาสู่ตัวงานเนี่ยตัวงานมันก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมัน
อือหือ อือหือ
มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าพระพุทธรูปมาตั้งแต่แรก แต่ว่ามันคือการประกอบกันของชิ้นส่วนต่างๆที่มันมาอยู่รวมกัน
อ่าฮะอ่าฮะ โอเคเราจะอธิบายให้คนดู แบบภาษาเร็วและง่ายอีกทีนะครับพูดง่ายๆนะครับว่า
โอเค
LEGO นะครับ สมมุติว่าชิ้นชิ้นที่เป็นมืออยู่ตอนนี้นะครับจะเป็น
อือฮึ
tile แบบหนึ่งเนาะซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันเป็นเป็นอยู่เฉยๆของมันชิ้นเดียวเนี่ย
อ่า
มันก็คือชิ้น LEGO แหละ แต่ว่าถ้าเราเลือกสีที่ถูกเลือกตำแหน่งที่ถูกในการใช้งานเนี่ย
ใช่
มันก็จะดูมีความหมายขึ้นว่าอันนี้จะกลายเป็นอะไร
อืม อ่า
อันนี้จะกลายเป็นอะไร
ใช่ความหมายมันจะป๊อปออกมาเฮ้ยอธิบายได้เข้าใจง่ายมาก
อ่าอาจอาจจะอะไร ใช่ เออ อะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้น ใช่
ถ้าอธิบายง่ายๆมันคือกบที่อยู่บน
อ่าฮะ อ๋อ
ต้นบอนไซ
โอเคที่
นั่นแหละคือคอนเซปต์ที่เราชอบมาก
เออเออเออเพราะฉะนั้นจริงๆ
อ่าอ่าอ่า
แล้วงานของดอสเนี่ย จะใช้คำว่ามันมีความ based on ส่วนหนึ่งจาก Lego Way ได้ไหมเราเขาเรียกว่าเป็น Lego Way อ่า
ใช่อ่าเรียกว่างั้นก็ได้อ่าลองมาที่งานชิ้นนี้ก็ได้อ่าสมมุติว่าถ้ามองด้วยมุมมองแบบคนที่ต่อ
ชึบ
LEGO เราจะเห็นว่ามันมีเฟืองอยู่ข้างหลัง
อืม อ่า โอเค ใช่ครับ
อ่าแต่ทีเนี้ยพอเราลอง
อือฮึ
หาความหมายอื่นๆให้กับมันดูแล้วก็ด้วยความที่มันมาประกอบเป็นผลงานแบบเนี้ย
อืม อืม
ตัวเฟืองเนี่ยมันไม่ได้ใช้ฟังก์ชันของมันในการเป็นเฟืองแต่หน้าที่ของมันมันคือการที่มันเป็นธรรมจักร
อ่าฮะ ครับ อ่า
อ่านึกออกไหม
โอเค โอเค อ่า เมื่อกี้ที่คุยกับดอสเราบอกว่าในชุดกรอบใหญ่ทั้งหมดตรงนี้จะเป็นใช้เขาเป็นตัว prototype ได้ไหมเป็นตัวต้นแบบ
อ่าเรียกว่าเป็นใช่ใช่เป็นตัวเริ่มต้นของแนวคิด
ตัวเริ่มต้น ของโปรเจกต์นี้ซีรีส์นี้
ของใช่ของซีรีส์นี้ถูกต้อง
อ่า ครับผมก็เดี๋ยวเราไล่ดูเล็กๆ แบบสั้นๆ แล้วกันเนาะอ่าอ่าอ่าก็จะมีตัวนี้
อ่าอ่าลองไล่ดู
อ่า ที่เป็นเหมือนถ้าเป็นพระนี่คือเป็นสีของจีวรอีกนิกายหนึ่งปะ
อ่าประมาณนั้นเป็นเหมือนนิกายแบบที่ไม่ใช่ไม่ใช่ในเมืองอ่าตั้งใจใช้คำว่าเป็นเหมือนเป็นพระป่าละกัน
แนวไหน อ่ะ อ้าวพระป่า โอเค
อ่าประมาณนั้น
โอเค
ใช่
อ่า อันนี้น่าจะชื่อ เอ่อ หลวงพ่อดำวัดบิ๊กลิงนะฮะ อ่า เออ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 
วัด brick ลิงเลยเหรอ
วัดบิ๊กลิงครับวัดบิ๊กลิง
อ่าประมาณนี้อันนี้เหมือนพอลอง
อ่าอ่า ใช่
search คำว่างานพุทธศิลป์ดูเราจะเจอองค์ที่มีความเลื่อมทองหน่อย
อืมอืมอืม
อ่าแต่ว่ากายเขาจะสีดำ
อ่า
อะไรอย่างนี้อ่าก็เลยลองหยิบ reference มาใช้ดู
อ่าอ่าอ่า
อืม
อ๋อแสดงว่างานบางส่วนมีการหา reference จริงมามาลองด้วยใช่ไหม
ใช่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 ครับใช่
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
มีทั้งมีทั้ง reference แล้วก็มีทั้งแบบที่ลองต่อยอดจากจินตนาการดู
อ่าโอเค
ใช่
อ่าอ่ะอันนี้ก็เมื่อกี้เพิ่งคุยไปนะฮะอันนี้ก็ชอบตรงที่แบบว่ามีเขาเรียกนะมีออร่ารัศมีนะฮะอ่าอันนี้ก็คือใช้เขาเป็นสีธีมสี
ใช่ อ่า มีออร่ามีออร่า อ่า
basic ที่เราก็จะ get ได้ง่ายๆเลยนะก็คือมีดอกบัวมีแท่นอ่ามีอ่าสีเนื้อแล้วก็มีจีวร
ใช่ ใช่เราถึงใช้คำว่า
อ่า
timeless gaze เป็นชื่อ
อ๋อ
อ่า timeless gaze มันคือการแบบไม่มีวันหมดอายุ
โอ เค ครับ
เป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็น stereotype
อืมอืมอืม
เป็นภาพจำที่เราพอนึกถึงพระพุทธรูปเราก็จะเห็นเป็นประมาณนี้
โอเค โอเค
อะไรอย่างนี้องค์นี้เป็นองค์ที่ส่วนตัวค่อนข้างชอบเป็นพิเศษเพราะว่า
ครับ
ตัวเองเป็นคนเกิดวันเสาร์
อืม
อ่าแล้วก็อันนี้เป็นคอนเซปต์ของการทำปางนาคปรก
ตัวนี้ อือฮึ
ก็จะใช้ตัวใบปาล์มสีทอง
โอเค โอเค
จริงๆมันคือสีเหลือง
อือฮึ
แบบ Bright Light Yellow
โอเค
อ่าเป็นใบปาล์ม Bright Light Yellow แต่ว่าพอมาอยู่ในองค์ประกอบเนี้ยมันก็กลายเป็นพญานาค
ครับ อืม โอเค
อ่าประมาณนั้น
อ่ะ ถัดมา อันเนี้ยผมว่า พีคสุด <laughs> พีคสุด
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยพีคสุด
อ่า ในกล้องไม่รู้จะเห็นกันชัดไหมนะครับ แต่ว่านี่คือ clear part ล้วนๆนะฮะ
ใช่ครับ ก็เป็นการต่อยอดคอนเซปต์มาว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเราชี้นำ shape ชี้นำสีไปแล้ว ถ้ารู้สึกว่ามีคุณค่าประมาณนึงแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราตัดเรื่องสีสันออกไปเลย
อืม
อันนี้คือไม่ใช่ขาวนะ อันนี้คือใสไปเลย
ใสปิ๊งเลย
ใช่แบบ opacity เราจะยังรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางทางจิตใจเราอยู่หรือเปล่า
อืม อ่า
อ่า งานนี้มันจะดูเป็นของเล่นอยู่หรือเปล่า
อืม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 อันนี้ให้เดานะ
อ่า อืม
เราว่าดอนน่าจะปวดหัวตอนต่อนิดนึง
อ่ะ
เพราะว่า
โอ๊ยปวดหัวมาก
มันใสอะแล้วมันมองยากเว้ย คือชิ้นไหนวะ
ใช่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 
ชิ้นไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้ต่อค่อนข้างยาก
เออ เออ เออเออ
แต่ว่ารู้สึกว่าพอมันเล่นกับแสงกับเงาอะไรเงี้ยมันค่อนข้างสวย
อ่าอ่า อ่าให้ดูอีกทีนะครับเนี่ยใสปิ๊งกับปิ๊งเลยนะ
ใช่
มองในกล้องเนี่ยน่าจะดูยากอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม อืม
เออ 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 แต่เฟี้ยว เฟี้ยว เฟี้ยว เฟี้ยว
ตัวงานมันก็สะท้อนมาที่คุณค่าของผู้ชมด้วยว่าอ่ะแล้วถ้าเรารู้สึกว่าอ่า
อืม
value ของมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วสะท้อนกลับมาว่าแล้วความเป็นเราล่ะ มันอยู่ที่อะไร
อืม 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 อืมอืม
มันอยู่ที่รูปร่างหน้าตาของเราหรือเปล่า
อ่าอ่า
อยู่ที่ชุดที่เราใส่อยู่ที่สีสันที่เรา
อ่า
เลือกใส่หรือเปล่า
อ่ะ
อะไรอย่างนี้
ไปลึกเลยนะฮะ
ใช่ใช่
<laughs> อ่า
ประมาณนั้น
อ่ะ เมื่อกี้ก็เราพาดูในส่วนของตัวที่เป็นตัวต้นแบบตัวหลักนะฮะ แล้วก็
ครับ
ตรงนี้เนี่ยที่คุยกันเมื่อสักครู่ก็คือ อ่า เดี๋ยวจะมีเซตที่เป็นกรอบเล็กอยู่ตรงนี้อีกนะครับอ่ากรอบเล็กเนี่ยก็จะมีความยูนิคขึ้นไปอีกนิดนึง
ใช่อ่ามีเซตกรอบเล็กด้วย
อันนี้อาจจะเสพง่ายขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ไม่รู้เสพง่ายหรือเปล่า
ไหม <laughs> อ่า
แต่ลองมาดูกัน
ลองมาดู ลองมาดูโอเค
อ่า
อันนี้เมื่อกี้ที่เดินวนดูรอบ รอบแรกๆเนี่ย เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีของ ของการใช้งานของสี
อืม
อ่าคือตอนเนี้ยเท่าที่เราดูเนี่ย shape เนี่ยจะมีความคล้าย แต่ว่าสีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่าใช่ ครับ
อ่า ซึ่งตัวสีเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆว่า เฮ้ย ถ้าใน shape เดิมทรงเดิมต่อคล้ายๆเดิมเลย
อืม
แล้วถ้าเราเปลี่ยนสีล่ะ มันจะแบบเห็นอะไรที่แตกต่างกันกันมากขึ้นไหมอะไรเงี้ย
อืม
เออเดี๋ยวเราจะให้ดอทพาทัวร์ดูฝั่งนี้อีกนิดนึงนะฮะ
ครับ
อ่ะไปดูกัน
ได้เลย ทั้งหมดเนี้ยเราใช้คำว่ากรอบเล็กแล้วกัน
กรอบเล็ก โอเค
อยากให้มองกรอบเล็กองค์รวมแล้วกันว่ากรอบเล็กเนี่ยมันคือการต่อยอดคอนเซปต์ออกมาอีกขั้นหนึ่ง
ครับ อืม
ว่าโอเค แล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะไม่มี limit ในเรื่องของสีเลย
อืม
อ่า เราจะยังรู้สึกว่านี่คือพระพุทธรูปอยู่ไหม
อ๋อโอเค
อ่าประมาณนั้น
อ่ะ มา อันแรก
อ่าผลเดี๋ยวนะ ผลงานทั้งหมดเนี้ยเราตั้งชื่อว่า
โอเค
Chaotic Harmony
อ่า
อ่า chaotic ก็คือความโกลาหลไปเลย
โอเค
อ่าอะไรอย่างนี้
โกลาหลเลยนะ
ใช่ อันนี้คือโกลาหลเลย คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูงานอื่นๆมาก่อนแล้วมาเจออันเนี้ย
<laughs> อ่า เออ
เราจะแบบ เอ๊ะ มันคืออะไรนะ
สีมันเหมือนแบบมันไม่น่าใช่นะอะไรใช่ไหมเออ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 
อ่าใช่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 เป็นการเล่นกับประสบการณ์ของทุกคนแหละว่าถ้าเกิดว่า
อ่ะฮะ
เออพระพุทธรูปที่เราเคยเห็นที่แบบเราเอาไว้ตั้งบูชา
อืมอืม
ถ้าเกิดว่ามันเติมสีสันเข้าไป ถ้าเกิดว่ามันลองเปลี่ยนเชฟเล็กๆน้อยๆ
อืม อืม
อ่า เราจะยังรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่มีคุณค่าอยู่หรือเปล่า
อ
อ่า ปืระมาณนั้น
ม อันแรกสิ มันเป็นยังไง
อืม อันนี้ก็จริงๆจริงๆต้องบอกว่าตอนที่เริ่มประกอบอ่ะมันเกิดจากการที่เราสั่ง
ครับ
brick มาเป็นเซตเยอะๆอ่าแล้วก็ลองเลือกหยิบดูลองลอง
อืมอืม
match สีดูว่ามันอะไรยังไงมันเข้ากันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เออตรงนี้ก็ออกมาเป็นเป็นโทนแบบซานต้านิดนึง
ใช่เป็นโทนคริสต์มาส
อ่าด้วยความที่เดี๋ยวเราจะต้องเอางานไปโชว์ใน
อ่า
Snow Brick อ่า
เออ
อันนี้ก็เลยแบบเป็นกิมมิคเป็นกิมมิคอ่าเป็นกิมมิคทั้งของทีมงานแล้วก็ทั้งของตัวเรา
โอเค ครับ เออเจ๋ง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 อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึงเลยในเรื่องของการใช้เขาเรียกว่าใช้ชุดสีละกัน
อ่าใช่ อ่า
อ่า
ซี ไอ มันชัด
ถูกต้องถูกต้องก็คือแบบพอมันเป็นขาวแดงอ่ามันก็จะค่อนข้างจะ
อ่า
refer ถึงซานตาคลอส
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
ได้ง่ายอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นซึ่งโอเคไม่ว่าดอจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ว่า
<laughs>
ประสบการณ์ของเราเนาะก็อาจจะชี้นำไปทางนั้น
อ่ามันมันชวนให้คิดถึง
อ่า ชวนให้คิดถึงครับผม
ใช่กว่า
อันบนได้ครับผมอันนี้
อ่าอันบนนี้ก็คือ ลองออกมาอีกนิดนึงดูมีความเปรี้ยวซ่า
เปรียวซ่า
ดูมีการใช้โทนสีฉูดฉาด
อ่าโอเค
อ่าพอมันค่อนข้างฉูดฉาดมันก็จะเริ่มแบบเอ๊ะมันใช่หรือเปล่านะ
อ่าสร้างความสงสัย
อ่าอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเอนไปทางพาสเทลนิดนึงคืออยากให้มันดู
อ่า ครับ
ดูมีความ
อืม
soft ขึ้น
อ
อ่ามีความ soft ขึ้นในสีสันใน
ืม อืมอืม
ลวดลาย
อืมอืม
อ่า
อืมอันนี้ก็จะมีความ what if นิดนึงไหมว่าแบบว่าถ้าถ้ามันเป็นแบบนั้นมันจะให้อารมณ์แบบไหนให้ผลลัพธ์แบบไหนฮะ
อ่ามีความ what if ใช่ อ่าใช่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 ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่า มาฝั่งนี้ครับก็จะมีอีกประมาณเอ่อแปดชิ้นใช่ไหม
แปดชิ้นใช่
แปดชิ้นครับผมเออเออ
จริงๆ Elemental อ่ะจะจะเป็น
ครับ
core หลักของการคิดคอนเซปต์ชุดนี้
ชุดนี้ครับอือหืออือหือ
ใช่ แต่ว่าด้วยความที่กรอบมันอาจจะต้องสลับสีกันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้วางไว้เป็นกรุ๊ปเดียวกัน
อืมอืม อือหือ อืมโอเคโอเค
ประมาณนั้น
Elemental ในความหมายของ ดอส หมายถึงว่าเราจะลองทำโดยใช้เรื่องของธาตุมาเกี่ยวข้องอ่าใช่เมื่อกี้เป็นธาตุไฟนะครับอันนี้เป็นธาตุหินอ่าฮะอ่ะ
อ่าเรื่องของธาตุเข้ามาเกี่ยวถูกต้อง อ่าเริ่มจากอันนี้ก่อน
ได้เลย
อย่างนั้นเมื่อกี้เป็นไฟ
อ่า
อ่าอันนี้จะค่อนข้างเป็นทางโกเลมทางหิน
อืม
อ่า
อืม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 
อยากจะให้สีสันมันเป็นตัว
ครับ
กำหนดธีมให้กับมัน
อืมโอเคโอเคโอเค
อ่าประมาณนั้น
อ่ะนี่ก็จะใช้พวกชิ้นที่เป็นชิ้นสีเทาซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
อ่า โอเคครับ
อันนี้เราเราไม่รู้ว่ามันคือโทนอะไรนะแต่สำหรับเรามันรู้สึกว่ามันเป็นโทนกามิกาเซ่
โอเค เออ อืม
อ่าจะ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 ดูมีความแบบเปรี้ยวซ่านิดนึงดูมีความวัยรุ่นหน่อย
อ๋อ อ่า แต่ของเราเรามองแว็บแรกอ่ะ เรานึกถึงเอ่อธีม dot ของ LEGO
อ่า dot อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ เพราะว่า dot เนี่ยมันจะมีความสีพาสเทลแล้วก็สีหลากหลาย
ครับ
อ่าปนๆอยู่ก็ก็เป็นอีก
อืม
way นึงดู
อีกเวนึง
ดูประหลาดดี
ใช่ไหมอืม
อ่าใช่ใช่
แล้วอย่างเงี้ยนิวรู้สึกว่ายังเป็นพระพุทธรูปอยู่ไหม
อ่าส่วนตัวเราอาจจะเป็นคนที่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ในในในงานชิ้นหนึ่งเช่น
อือฮึ
ถ้าสมมติว่าสีไม่ใช่ ถ้าเราเห็น shape ว่าใช่เราก็คิดว่ามันใช่
อ๋อ
หรือถ้าสมมติว่าบางที shape มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สีมันค่อนข้างแบบชี้นำ
อืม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 
เราก็ ยังรู้สึกกับมันได้มันขึ้นอยู่กับว่าเราสวิตช์ฟังก์ชันไหนมากกว่า
อ่า เข้าใจ
เออเอออะไรประมาณนั้นประมาณนั้น
โอเคโอเค
ดอทอันนี้คืออะไรยังไงเอ่ย
ครับ อันนี้ก็คือเป็นการแตกคอนเซปต์ Modular Essence ออกมาว่าจริงๆ อันนี้คือเป็นเป็นเหมือนชิ้นส่วนที่เราใช้ในการประกอบแต่ละโมเดล
ครับ
อ่าเป็น base เป็น core ของมัน ใช่ แต่ว่าพอลองมาแยกให้ดูอ่ะ
อืม
แล้วก็มันเหมือนเป็นอีกฟอร์มหนึ่ง
อืม อืมอืม
ของตัวงานละกันที่ที่เราไม่ได้เอามาต่อให้มันสมบูรณ์
อืมอืม
แต่ว่าเราเอามาแบ
โอเค
ให้ดู
อ่า
ใช่ จริงๆก็คือถ้าจะมองเป็นพระพุทธรูปก็คือเป็นพระพุทธรูปได้เหมือนกัน
อืม
แต่แค่เป็นอีกฟอร์มหนึ่งที่เราเอามาแบให้ดู
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็เป็นการตั้งคำถามกับคนที่มาดูด้วยว่าจะรู้สึกว่านี่คือพระพุทธรูปอยู่ไหม
อืม อืม
แล้วถ้า core ของมันคือพระพุทธรูป
อืมอืม
แล้วคุณค่าของมันยังอยู่หรือเปล่า
อืมอืมอืม
อ่า เราตั้งคำถามกับเรื่องคุณค่าแล้วก็ value ของมันค่อนข้างเยอะอืม
อืม อืม เล่าโปสเตอร์ให้นิดนึง สวยมากโปสเตอร์
นี่โปสเตอร์ โอ้ขอบคุณครับ อันนี้คอนเซปต์มาก
อ่ะฮะ มันเป็นยังไง
ส่วนตัวยังชอบเลยอ่ะ เออก็มันคือการที่เอา
<laughs> อ่า
object หนึ่ง object มาแบออก
อืมอืมอืม
ว่าจริงๆแล้วชีวิตเราแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากการประกอบนี่แหละ
ครับ
ใช่
อื
อย่างสิ่งที่เรารู้สึกว่ามีคุณค่าอย่างพระพุทธรูปเนี่ย
ม อืม
จริงๆก็เกิดจากการประกอบขึ้นของบางสิ่ง พอเราใช้ brick เราก็เลยลองเอา brick มาแบดูว่า
อืม
จริงๆแล้วข้างในมันมันไม่ได้มีอะไรซ่อนอยู่
อ่ะฮะ
มันเป็นแค่หลายๆอย่างที่มันมาประกอบรวมกันแล้วเราก็สร้างความหมายให้กับมันขึ้นมา
อืมอืม โอเค บอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีความลึกบางอย่าง เพราะว่าอันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงแค่เรามาพามาดู lego น่ารักน่ารักสวยๆต่อด้วยนั่นละมันมัน
อืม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 
step กลายเป็นงาน art ไปละ เพราะฉะนั้นมันจะมันจะมีเรื่องของการตีความการให้ความหมายคอนเซปต์ของ
อ่า
artist เองว่าว่าทำไมถึงคิดแบบนี้อะไรนู่นนี่นั่นประมาณนั้น
ใช่ อืม จริงๆไม่ต้องกลัวทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันไม่เข้าใจนะเพราะว่าศิลปะจริงๆมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เข้าใจแต่มันสร้างมาเพื่อให้เรารู้สึก
นะฮะ อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมโอเค
อืม
อืมอืมอืม
แค่รู้สึกอะไรบางอย่างกับมันก็ถือว่า
อ่าอ่า
success ในการมาดูงานแล้ว
อ่า
อืม
ก็ถูกต้อง
ประมาณนั้นเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า
ได้
ไอดับเบิลยู
อือฮึ
เอส เป็น เหมือนผู้สนับสนุนหลักให้เราเอางานมาโชว์
อืม โอเค
อ่าเขาคือ
อ่าอ่า
International Watercolor Society
อ๋อ
นะครับ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ปกติห้องนี้จะเป็นห้องที่เขาเอาไว้โชว์งานสีน้ำ
อืม
อ่าเป็นศิลปะจากสีน้ำ
อืมอืมอืม
ใช่
โอเคตอนเราเดินก่อนถ่าย
อืม
ดอสพูดเรื่องการใช้ชิ้นที่เป็นติ่งหู
อ่า
เอ อไอเนี้ยน่าสนใจน่าสนใจเอ้ยแวะไปดูนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ได้ อ่า ได้ได้ได้
นิดนึงนิดนึง
อ่าต้องต้องย้อนความนิดนึง ตัวที่เราเอาไปโชว์ในงาน Thailand Brick Fest อะ
อือฮึ
นิวอาจจะมี insert อยู่
อ่าใช่
สังเกตดีๆจะเห็นว่ามันมีแต่หน้า
อ่าโอเคใช่
ไม่มีหู อ่า อันนี้จริงๆเป็น edition ที่ที่พัฒนาต่อยอดมาแล้วกันเรารู้สึกว่าความ
อืมอืม
iconic อย่างหนึ่งคือการที่มีติ่งหูยาน
อือฮึ
ด้วยสเกลที่เราเลือกใช้
ครับ
เราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ part ที่ค่อนข้างจะเล็กนิดนึง ถ้าสังเกตจริงๆอ่ะมันคือไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรอ่ะ
อือฮึ อ่าอาจจะเป็น plate modify และเป็นตัวคลิปสักอย่างหนึ่ง
อ่ะ Plate Modify Clip หนึ่งคูณหนึ่ง
something อ่าอะไรประมาณนั้น
อ่ะประมาณนั้นเดี๋ยวขึ้นให้ดู
เออ
อ่ะจริงๆแล้วมันคือการเอาสองชิ้นมาซ้อนกัน ถ้าสังเกตดีๆอ่ะจะเห็นว่า layer มันเป็นคนละ layer กัน
อ่ามันไม่เท่ากันใช่ไหมเราจะรู้สึกเหมือนฝั่งฝั่งนี้จะอยู่ลึกกว่าเนาะนิดนึง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
จะอยู่ลึกกว่าโอเค
ด้วยความที่มันมีพื้นที่ในการต่อกันแค่หนึ่งช่อง
อือฮึ
อ่าที่เราเอามาทำเป็นสันคอข้างหลัง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นึกออกไหมมันก็เลยต้องหาทางในการแบบเฮ้ยเราจะทำให้มีหูสองข้างยังไงวะก็เลยมันก็เลยต้องซ้อนกัน เอาแค่ว่าไม่เคยมีใครคิดว่าชิ้นนี้คือหูพระพุทธรูปอ่ะ
เออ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 
แค่นี้ก็ mind blow แล้ว
จริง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 
เออ แต่จะทำยังไงให้ให้ชิ้นนี้มันโชว์ความหมายของมันอย่างสมบูรณ์ล่ะเราก็ต้องหาวิธีจนกระทั่งมันออกมาเป็นแบบนี้
อ่ะ อืม อ่า
ใช่
อ่านี่แหละน่าสนใจน่าสนใจก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวแล้วก็อาจจะมีความฟุ้งๆหน่อยๆเออแล้วก็อาจจะมีเนื้อหาที่ลึกบ้างบางช่วงนะฮะก็อ่ะลองดูกันนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฝากติดตามดอทด้วย
<laughs> ครับ ขอบคุณครับนิว
ครับ